สวัสดีครับ ต่อไปจะเป็นการสร้างงานแอนิเมชันนะครับ อย่างง่ายๆด้วยโปรแกรม Adobe Animate 2020 นะครับจะมีขั้นตอนวิธีการสร้างแอนิเมชันอยู่หลายแบบนะครับ อันนี้จะเป็นรูปแบบหนึ่งที่สามารถนำไปประยุกต์ใช้นะครับ สร้างงานแอนิเมชันอย่างง่ายๆได้ เริ่มต้นนะครับกำหนดขนาดของชิ้นงานที่เราต้องการ ก็เพื่อสร้างบนแอปพลิเคชันบนมือถือเลยนะครับ ก็กำหนดตามที่เราเคยกำหนดใน EP ที่ผ่านมาก็คือ กว้าง 800 คูณ 480 พิกเซลนะครับ อันนี้ก็คือจะสร้างลงบนอุปกรณ์เคลื่อนที่นะครับ มือถือที่ใช้ระบบปฏิบัติการ Android โดยปกตินะครับ ถ้าเราจะใช้วิธีลัดนะครับ หรือทางลัดเลยก็ได้นะครับ เอาอย่างง่ายๆนะครับ ก็คือ มันจะมีรูปภาพที่เป็น Animation GIF นะครับ ซึ่งสามารถที่จะนำเข้ามาใส่นะครับ Open ได้เลยนะครับ อันนี้ในกรณี Open เข้าสู่ Timeline ปกตินะครับ ซึ่งในการแสดงผล ก็จะแสดงเป็นแอนิเมชันโดยปกติอยู่แล้วนะครับ ถ้าเรานำเข้าไทม์ไลน์โดยตรงแบบนี้นะครับ ก็จะทำการ animate นะครับ เคลื่อนที่เฉพาะจุดนะครับ เท่านั้นเอง เป็นแบบนี้นะครับ อันนี้คือเคลื่อนที่เป็น GIF ไฟล์นะครับ แล้วก็ทำงานอยู่บนไทม์ไลน์ตรงนี้นะครับ แต่คราวนี้เราอยากจะทำแอนิเมชันอย่างง่ายๆนะครับ โดยการให้ตัววัตถุเคลื่อนที่ด้วยนะครับ ก็สามารถประยุกต์ได้ดังนี้นะครับ โดยแทนที่นะครับเราจะ Import เข้ามาบนไทม์ไลน์โดยตรง ก็ประยุกต์นิดนึงนะครับ โดยการนำไปใส่ใน symbol เลยนะครับนำภาพ GIF ไปใส่ใน symbol ประเภท Movie Clip เลยนะครับ ตั้งชื่อนะครับ แล้วก็ตอบโอเคถ้าไม่สังเกตนะครับ ก็จะไม่เห็นความผิดปกติใดๆ แต่ถ้าสังเกตดีๆนะครับ พื้นที่ตรงนี้จะเป็นพื้นที่ของ Movie Clip ให้เรา Import นะครับ รูปที่เป็นรูปไดโนเสาร์รูปเดิมนะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นไทม์ไลน์ของ Movie Clip นะครับ ไม่ใช่ไทม์ไลน์ของซีน1นะครับ เป็น Movie Clip เราเสร็จแล้วก็ย้อนกลับไปนะครับ คลิกย้อนกลับไป ตอนนี้เราสร้างไทม์ไลน์ใน Movie Clip ไว้แล้วเป็นแอนิเมชันนะครับ เราสามารถที่จะเปิด Library นะครับ หรือกด Ctrl L ก็ได้ เพื่อที่จะลากตัววัตถุที่เป็นไดโนเสาร์นะครับ ที่ทำการแอนิเมชันนะครับ เป็นไฟล์ GIF นะครับ อันนี้เราใช้ keyframe แค่ keyframe เดียวนะครับ การกด Ctrl Enter ก็จะเห็นการทำงานของภาพแอนิเมชันเป็นแบบนี้นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าใช้ keyframe แค่ keyframe เดียว คราวนี้เราต้องการจะให้เคลื่อนที่นะครับ ก็ไปเลือก keyframe นะครับ ประมาณเฟรมที่ 100 นะครับ แล้วก็ insert keyframe แล้วก็จับตัวไดโนเสาร์นะครับ เลื่อนไปนะครับ อันนี้เราไม่ได้เอาพื้นหลังออกนะครับ เราใช้พื้นสีขาวปกติเหมือนกัน เท่านี้เองนะครับ เฟรมที่ 100 ไดโนเสาร์จะอยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนเฟรมที่ 1 ไดโนเสาร์จะอยู่ตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นก็คลิกขวาแล้วก็ create classic tween นะครับ จะมีลูกศรแบบนี้นะครับ ถ้าลากดูเนี่ยไดโนเสาร์ก็จะเคลื่อนที่ทื่อๆเลยนะครับ แต่ว่าพอเรา Ctrl Enter นะครับ ก็จะเคลื่อนที่ตาม Animate ที่เราทำไว้นะครับ แต่อาจจะยังไม่ smooth เท่าไหร่นะครับ อันนี้เป็นการเคลื่อนที่โดยเบื้องต้นแบบง่ายๆ ผสมกับการทำแอนิเมชันด้วยไฟล์ .gif นะครับ เดี๋ยวครั้งต่อไปเราจะดูวิธีการทำแอนิเมชันด้วยเครื่องมือตัวอื่นอีกทีหนึ่งนะครับ แต่นี้เป็นการทำแอนิเมชันโดยผสมภาพที่เป็น .gif เข้ากับการ create classic tween นะครับ